ว่าเนี่ยคือนอนก่อนบ่
ไม่ก็จะผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือหรือพ่อแม่เจ้าสาวหรือพ่อแม่เจ้าบ่าวคู่หนึ่งให้พรลูกก่อนขึ้นเตียง
ป้ากับลูกให้พ่อ
คือต้องให้พรแบบสิ่งดีๆโน่นนี่นั่น
พ่อแม่เจ้าบ่าวเจ้าสาวให้พ่อลูก
ต้องถามว่ามีสวมมงคลบอขันมีสวมมงคลให้สวมตอนนี้เลย แต่ขันบ่มีขันตอนสวมมงคลคือให้พร
เพชรทั้งสองคนให้มีความสุข ความเจริญ
ให้
คนเด้อ
ร้านทั้งสองจงประสบความสำเร็จในชีวิตครูให้มีแต่ความสุขความเจริญได้รับด้วยเงินทองให้มีหลานมีใบให้คุณยายเลี้ยง สุขกายสุขใจรับด้วยเงินทองให้ลูกพบเจอแต่ความดีก็ให้มีความทุกข์เด้อบาดนี้
ไป
ตัวอย่างได้นี่นอนเขาหอ
มาพอดีจะมานอน
นอนไปย้ายมันแล้วนอนมาแล้วได้
จะไหน
นอน
นอนเลยค่ะนอนเลย
นอนก็นอนต้นเนาะ
ปกติลุงป้านอนยังไง
นอนชิดกันครับ
ปกติลุงป้านอนยังไงอ่ะ
ปกติลุงป้านอนยังไง
นอนชิดกันครับ
ย้ำหากันอีกเนี่ยไก่มันหอนเออ กว้างเอากว้างเอา
เดี๋ยวนะครับขอ ถ่ายนิดนึง ลุงยิ้มนิดนึงครับ ยิ้มยิ้มยิ้มครับกอดป้าหน่อยครับ
พ่อระบาดนี่
ทีนี้ก็ขึ้น อย่าเพิ่งนอน นั่งคุกเข่าก่อนนะนั่งคุกเข่าก่อน นั่งคุกเข่าหากันก่อน ขอพิธีขอพิธี
เอายกเมื่อคืน
อ่ะ
ต่างคนต่างไหว้กัน
ต่างคนต่างไหว้กัน
<laughs>
ไม่หรอกเพราะว่าถ่ายให้กับลูกของพราหมณ์รอเก้าก็พิธีแบบเยอะมาก พราหมณ์ที่เฮ็ดพิธีให้ล้อเก่าตอนนั้น ชิดกันนิดนึงเข่าชนกันครับ
ไปจับญาติขึ้นจะเรียวมาแล้วเนาะ
แล้วก็นอนลงไปครับ
สาข่าวเด้อไปเด้อ
ต้องไปหาน้องเอนิดนึงเอชุดน่าจะยากหน่อย มองกล้องนะครับ3 2ค้างไว้นะครับ เอกกอดเจม กอด กอดกันก่อนนี่โทษนะครับ นิดนึงนะครับ เอกเอกเอกเช้าแล้ว ลุกเลยครับ เพราะพิธีแต่ละที่จะไม่เหมือนกัน บางที่ก็จะแบบมีหวานถั่วงาที่เหลือครับหวานที่นอนแล้วก็โปรยเงินอย่างเงี้ย แต่แล้วแต่พิธี
แบบต้องมี กิน ไปพิธี
ไม่แต่ที่จริงมันต้องกินแบบเสร็จพิธีอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเช้าวันใหม่ต้องกินก่อนลงไปรับแขก นั่งเลย
นั่งจ้า
นั่งสบายสบาย
หิวแล้วกินเลย
กินสักวันยังไปรับแขกก็ได้ แขกเขาอิ่มแล้วนะ